Ale, ale, ale. Ale, ale, ale.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่วิเคราะห์ราคาฟุตบอลครับ วันนี้ก็เช้าวันจันทร์ที่ สาม มกรานะครับ คืนนี้นะครับมีบอลดีบอลเด็ดมาให้สามคู่มาให้เยอะเลยนะครับ ต้องบอกว่าคืนนี้บอลเตะกันเยอะครับ แต่ว่าคัดมาให้หนึ่งแค่หนึ่งคู่เท่านั้น ที่เหลือเราจะแจกกันในกลุ่มบอล VIP นะครับ สนใจเข้ากลุ่มบอล VIP กดลิงก์ด้านล่างเข้ามาสมัครได้เลยนะ สมัครฟรีแค่เติมทุนเข้ามาเล่นเท่านั้นนะครับ พร้อมเข้ากลุ่มทีเด็ดบอลที่เราแจกบอลทั้งวันทั้งคืนถ้ามีบอลแข่งนะครับมาครับบอลที่เราคัดมาให้คืนนี้ก็เป็นบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับเตะเวลาเที่ยงเที่ยงคืนครึ่งนะครับแมนยูไนเต็ดนะครับจะเจอกับวูฟแฮมป์ตันเวลาเที่ยงคืนครึ่งครับไปดูสถิติคู่นี้ก่อนครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเจ้าบ้านคืนนี้ครับปัจจุบันอยู่อันดับที่เจ็ดของตารางพรีเมียร์ลีกครับเตะไปสิบแปดเกมนะครับชนะเก้าเกมเสมอสี่เกมแล้วก็แพ้ไปห้าเกมปัจจุบันมีอยู่สามสิบเอ็ดแต้มคืนนี้ถ้าชนะก็จะกลายเป็นสามสิบสี่แต้มนะครับก็จะขึ้นไปอยู่อันดับที่หกแทนท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับส่วนวูฟแฮมป์ตันนะครับปัจจุบันอยู่อันดับที่แปดของตารางพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับเตะไปสิบแปดเกมเช่นกันชนะเจ็ดเกมเสมอสี่เกมแล้วก็แพ้ไปเจ็ดเกมปัจจุบันมีอยู่ยี่สิบห้าแต้มครับคืนนี้ถ้าชนะก็ ไม่ได้เลื่อนตำแหน่งไปไหนนะครับเพราะว่าอันดับที่เจ็ดนะครับแมนยูมีอยู่สามสิบเอ็ดแต้มครับ ต่อไปเราไปดูสถิติห้าเกมล่าสุดของ ทีมเยือนกันก่อนนะครับอย่างวูฟแฮมป์ตันนะครับวูฟแฮมป์ตันห้าเกมล่าสุดชนะแค่หนึ่งเกมนะครับเสมอสองเกมแล้วก็แพ้ไปสองเกมสามเกมล่าสุดแพ้แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ชนะไบรตันหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับแล้วก็เกมล่าสุดเสมอเชลซีนะครับศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับส่วนสกอร์สูงแรกของวูฟแฮมป์ตันนะครับห้าเกมล่าสุดต้องบอกว่าวูฟแฮมป์ตันยิงสกอร์ในครึ่งแรกได้แค่ลูกเดียวเท่านั้นนะครับ ต้องบอกว่าบินสกอร์สูงแรกของวูฟแฮมป์ตันไม่ค่อยน่าสนใจสักเท่าไหร่นะครับสำหรับคืนนี้ส่วนสกอร์สูงเต็มๆของวูฟแฮมป์ตันนะครับห้าเกมล่าสุดใครกดสกอร์สูงเต็มเกมคู่วูฟแฮมป์ตันต้องบอกว่าเสียใจด้วยครับตายหมดทั้งห้าบินเลยนะครับ ต่อไปนะครับเรามาดูสถิติห้าเกมล่าสุดของทางฝั่งเจ้าบ้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันบ้างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดห้าเกมล่าสุดชนะสามเกมเสมอสองเกมแล้วก็ไม่แพ้ใครครับสามเกมล่าสุดนะครับชนะนอริชหนึ่งประตูต่อศูนย์เสมอนิวคาสเซิลหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับเกมล่าสุดเปิดบ้าน ชนะเบอร์ลี่นะครับไปสามประตูต่อหนึ่งส่วนสกอร์สูงแรกของแมนยูนะครับห้าเกมล่าสุดนะครับบินสกอร์สูงแรกเข้าไปสามบินนะครับเสียไปแค่สองบินเท่านั้นส่วนบินสกอร์สูงเต็มเกมเข้าไปแค่บินเดียวนะครับเสียไปถึงสี่บินด้วยกันนะครับ ต่อไปเราไปดูสถิติห้าเกมล่าสุดของทั้งคู่จากทุกถ้วยทุกรายการครับ ห้าเกมล่าสุดนะครับกลายเป็นทางฝั่งแมนยูนะครับชนะไปถึงสี่เกมเสมอหนึ่งเกมวูฟแฮมป์ตันเจอกับแมนยูห้าเกมล่าสุดไม่ชนะไม่สามารถเอาชนะแมนยูได้แม้แต่เกมเดียวครับสามเกมล่าสุดแมนยูชนะหนึ่งประตูต่อศูนย์แมนยูบุกไปบ้านวูฟแฮมป์ตันชนะมาสองประตูต่อหนึ่งครับและเกมล่าสุดที่เจอกันแมนยูชนะหนึ่งประตูต่อศูนย์ก็คู่นี้นะครับน่าลุ้นสำหรับคืนนี้นะ ส่วนบินสกอร์สูงแรกและสูงเต็มเกมนะครับคู่นี้เจอกันยิงกันไม่ค่อยเยอะครับเฉลี่ยประมาณหนึ่งประตูต่อหนึ่งเกมนะก็บินสูงแรกและสูงเต็มเกมต้องบอกว่า เข้าแค่บินเดียวเท่านั้นนะครับจากห้าบินล่าสุดของคู่นี้นะ ต่อไปเราไปดูราคาที่เปิดมาคืนนี้ครับ ราคาที่เปิดมาคืนนี้เป็นทางฝั่งนะครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดมาที่ราคาต่อ หนึ่งลูกแล้วก็ราคาต่อครึ่งควบลูกครับคู่นี้นะต้องบอกว่าน่าลุ้นครับคู่นี้เราจะไปที่ บอลเต็งนะครับเราจะไปที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดมาที่ราคาต่อครึ่งควบลูกครับส่วนสกอร์สูงเต็มเกมเปิดมาที่สองลูกครึ่งและก็สองลูกควบสองลูกครึ่งคู่นี้นะครับก็ขอลุ้นสกอร์สูงเต็มเกมที่สองลูกควบสองลูกครึ่งก็แล้วกันนะครับ ส่วนสกอร์สูงแรกครับเปิดมาที่หนึ่งลูกแล้วก็หนึ่งลูกควบหนึ่งลูกครึ่งแล้วก็ครึ่งควบลูกคู่นี้นะครับสกอร์สูงเต็มเกมกดได้เลยนะครับหนึ่งลูกอย่างน้อยหนึ่งลูกต้องมีนะครับรอลุ้นลูกที่สองครับก็อย่าลืมนะครับอยากเข้ากลุ่มบอล VIP นะกดลิงก์ด้านล่างเข้ามาสมัครได้เลยนะครับสมัครฟรีแค่เติมทุนเข้ามาเล่นเท่านั้นพร้อมเข้ากลุ่มทีเด็ดบอลที่เราแจกบอลทั้งวันทั้งคืนถ้ามีบอลแข่งครับย้ำกันอีกรอบนะครับบอลเต็งวีบอลเต็ง VIP ของเราคืนนี้นะครับบอลเต็งไปแมนยูที่ราคาต่อครึ่งควบลูกครับสกอร์สูงเต็มเกมสองลูกควบสองลูกครึ่งแล้วก็สองลูกครึ่งกดได้ครับสกอร์สูงแรกหนึ่งลูกกดได้เช่นกันครับขอให้พรุ่งนี้ทุกคนตื่นมารับทรัพย์กันทั่วหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ